ยกที่สามครับ
เอาละครับยกนี้ปล่อยตัวออกมานี่เดินขยับเดินโยกเข้าหาเร็วขึ้นซุปเปอร์เล็กมีแข้งขวามาโดนแข้งซ้ายของยอดธงก่อนเรียกว่า ขยับขยับหลอกแล้วก็ออกแข้งซ้ายโต้สกัดเอาไว้เหมือนกันซ้ายกับขวาแล้วครับตอนนี้สงครามแข้งแน่นอนครับ
ขยันออกกันมากขึ้นนะครับยกนี้ยกสามแล้วครับ ยอดธงกางเกงสีแดงครับถีบทำลายจังหวะไว้ ซุปเปอร์เล็กหลุดมา สีหน้าทั้งคู่นี่มีความมุ่งมั่นตั้งใจครับใครก็อยากเป็นผู้ชนะที่ราชดำเนินครับ
ยกนี้เปิดหัวมาเราได้เห็นการเตะน้ำกระจายแล้วนะครับซ้ายของยอดธงครับซุปเปอร์เล็กยกบังไว้ได้ ว่ากันว่าซุปเปอร์เล็กนี่เป็นมวยอีกคนหนึ่งที่เก็บอาวุธเก่งนะขวาของซุปเปอร์เล็กครับสาดเข้าไปครับ
โอ้โหดอกนี้ออกสวยนะครับแข้งขวาซุปเปอร์เล็ก ยอดธงเองก็ซ้ายโต้คืนเหมือนกันซ้ายกับขวาแล้วครับใครชิงออกก่อนได้เปรียบนะครับแล้วดูว่าใครเดินทำจะได้เปรียบเหมือนกันด้วยมวยคู่นี้
จังหวะยกนี้นี่ทั้งคู่ยัง ป้องกันตัวได้นะครับ คือยังยกมาบังยังทันนะครับยังมีความรวดเร็วอยู่ครับ แต่พอมากยกมากยกแล้วนี่แม่อาจจะมีคนที่ยกบังไม่ทันครับซ้ายครับเตะไปที่ท่อนแขนด้านขวาเลยครับ
โอ้โหสามสี่ดอกนี้เอาละครับซ้ายนี่เริ่มทำงานทำได้ดีเหลือเกินยอดธงเรียกว่าออกแต่ละดอกนี่เนื้อเนื้อเน้นๆทั้งนั้นชักจะโมโหแล้วครับไม่สนแล้วซุปเปอร์เล็กน่าจะเดินเร็วขึ้นแล้วตอนนี้เอาเกี่ยวได้ยังโต้ไม่ได้ครับ
ฝีมือดีทั้งคู่ครับแล้วก็เก็บอาวุธเก่งทั้งคู่นะครับ แต่เมื่อสักครู่เราเห็นแล้วนะครับว่าซุปเปอร์เล็กที่พยายามเติมความหลากหลายครับมีตีนซ้ายหน้าด้วยครับแต่เมื่อกี้เป็นซ้ายหลังกับขวาขวาหลังครับ
คู่นี้นี่โอบีหัวใจครับเป็นการชิงจังหวะกันที่แบบไม่มีไม่มีใครยอมใครครับใกล้ๆอ่ะดูจังหวะการตั้งแขนครับ อ่ะยังไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกรรมการชุมพลแยกก่อนครับเพราะว่าออกอาวุธกันไม่ได้ครับ
โอ้โหถือว่าทางด้านยอดธงนี่วันนี้ทำผลงานได้ดีนะครับจนถึงขณะนี้นี่ตีนซ้ายนี่แม่นเหลือเกินเตะเข้าไปนี่เข้าทุกดอกนะครับก็มาดูว่าซุปเปอร์เล็กแข้งขวาจัดๆนี่ต้องพยายามเบียดเข้าหาแล้วก็เอาคืนดูครับเตะซ้ายนี่โอ้โหเรียกว่า ธรรมชาติซ้ายจัดจ้านเลยครับ
ตีได้ไหมครับวงใน ตอนนี้พยายามจะเด้งเด้งตีเข่าครับทางด้านซุปเปอร์เล็กครับ วันนี้นี่ มาวงในก็มีเหมือนกันนะครับซุปเปอร์เล็ก ยอดธงปักหลักใกล้ๆครับขยับซ้ายครับ เล็งก่อนครับเล็งแล้วก็ออกครับ
โอ้โหคลาสสิกดีเหลือเกินครับมวยคู่นี้ครับ ลักษณะการชิงจังหวะกันออกครับออกได้ไม่ได้ครับโอ้โหเจอแข้งซ้าย แข้งขวาหมัดซ้ายครับวงในจับได้ตีเลยครับแต่ว่าแหมยอดธงก็มีโต้เหมือนกันครับวงในครับ
เอาละครับเรียกว่าพยายามจะเบียดปล้ำในแล้วตอนนี้ซุปเปอร์เล็กรู้นะครับว่าไปชิงจังหวะออกแข้งกันนี่ดูจะช้ากว่าด้วยเดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่สี่ครับ
จีนกับซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์ครับหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์ครับ
เรียกว่าในช่วงพักยกนะครับโอ้ทีมงานสตาฟเทรนเนอร์จิตเมืองนนท์นี่บอกให้เดินเบียดปล้ำในตีเข่าอย่างเดียวเดินให้เร็วเดินให้ถึงตัวมาดูว่าจังหวะเอาเกี่ยวได้โอ้โหวงในพยายามจะเบียดจะตีแต่ว่ายอดธงเองนี่ก็พื้นเพก็เป็นมวยเข่าเหมือนกันนะครับเรียกว่าจะมาปล้ำตีง่ายๆนี่ก็ลำบากครับ
เราได้เห็นแผนของซุปเปอร์เล็กแล้วนะครับสาดแข้งแล้วถึงตัวครับ แหมแต่อย่างที่พี่อาลีบอกครับ วงในยอดธงเองก็แม่เถียงคำไม่ตกฟากเอาแข้งซ้ายครับซ้ายยอดธงครับซุปเปอร์เล็กวงในตีได้ไม่ได้ครับ แทงขวาตีซ้ายครับ แหมแต่ดูยังไม่ชัดทั้งคู่อะ
พยายามจะเบียดจะชนปล้ำในตีเข่าอย่างเดียวแล้วตอนนี้เชิงไม่สนชนอย่างเดียวปล้ำฟัดไปเรื่อยซุปเปอร์เล็ก เบียดเข้าไปยอดธงเองก็ตั้งรับแล้วก็แข้งซ้ายนี่แม่นจริงๆนะโอ้โหซ้ายวันนี้ทำงานได้ดีเหลือเกิน มาดูจังหวะลูกขวางโอ้โหแล้วก็มีแทงโต้ด้วยนะครับ
อ่ะตีได้ไหมครับกรรมการชุมพลจ้องอยู่นะครับถ้าใกล้เชือกแล้วไม่ออกอาวุธนี่ต้องแยกเลยครับแต่ว่าจังหวะนี้ก็ยังตีได้ครับ อ่ะแยกอีกครั้งหนึ่งครับ ยอดธงแดงซุปเปอร์เล็กน้ำเงินครับขยโยกเข้ามาครับซุปเปอร์เล็กหาช่องออกไหมขยับอ้าวแข้งคนละทีครับขวากับซ้ายซ้ายกับขวาครับชอบแบบไหนครับ
ดูจังหวะวงในพยายามจะปั้มจะเสียบเริ่มจะแทงได้ตีได้เหมือนกันซุปเปอร์เล็กแล้วก็เสียงเชียร์นี่มาทันทีเลยนะครับในเวทีออกมาเดินเร็วแล้วตอนนี้มาดูแข้งซ้ายแข้งซ้ายยอดธงโอ้โหยังสกัดเอาไว้ตลอดเหมือนกันโอ้เกมการชกนี่ถือว่ายังคู่ขี้สูสีนะครับคู่นี้
อยู่ที่ในครับเมื่อสักครู่ครับเอาแข้งขวาซุปเปอร์เล็กครับ ยกระดับเกมของตัวเองขึ้นมาได้ดีมากๆครับเก็บแข้งซ้ายแล้วกินที่วงในครับซุปเปอร์เล็กครับ ทำได้ดีครับแผนนี้ครับซ้ายของยอดธงดึงหลบไว้ได้ ซุปเปอร์เล็กซุปเปอร์เล็กครับแข้งขวาครับ ยอดธงตบแล้วเนี่ยครับตบแล้วซ้ายครับ
รักใครชอบใครนี่เชียร์ได้เลยนะครับ พยายามขยับเมาดักแทงไปบิดมาแทงคืนไปครับยอดธงตั้งไว้ซุปเล็กตั้งไว้กรรมการชุมพลแยกอีกครั้งหนึ่งครับ
โอ้โหเกมการชก คู่ขี้กันเหลือเกินแล้วครับคู่นี้ถึงชิงดำแน่นอนซุปเปอร์เล็กขยับเข้าหายอดธงขยับโอ้แต่โดนแข้งขวาของซุปเปอร์เล็กไปหนึ่งดอกนะครับยอดธงนี่โอ้โหขยับขยับแล้วออกแข้งซ้ายสวยครับเรียกว่าชิงกันออกซ้ายกับขวาครับ
ต่อยด้วยความมั่นอกมั่นใจทั้งคู่นะครับคู่นี้ครับโอ้โหออกอาวุธกันได้น่ารักเหลือเกินครับ จังหวะนี้ออกไม่ออกครับออกไม่ออกครับขยับครับอย่าหลุดอย่าหลวมครับ ของใครครับซ้ายกับขวาเมื่อสักครู่ครับ
เชื่อว่าแฟนมวยนี่แต่ต่อถึงถึงจุดนี้ยังมองไม่ออกนะครับขยับแข้งขวาไปครับซุปเปอร์เล็กเบิ้ลโชว์มาคืนซ้ายเลยครับ โอ้โหสุดมันครับ พักก่อนครู่เดียวครับเดี๋ยวกลับ
แข้งซ้ายของยอดธงกับแข้งขวาของซุปเปอร์เล็กตอนนี้เปิดเกมเร็วขึ้นแล้วสถานการณ์นี่ถือว่าชิงดำแล้วครับยกนี้ซุปเปอร์เล็กพยายามจะเบียดออกแข้งขวาแล้วก็ปล้ำหน่อย
แข้งขวาครับซุปเปอร์เล็กครับสาดเข้าไปครับ ยอดธงโต้คืนไม่โต้ครับโต้คืนไม่โต้ครับโอ้โหดูครับ ซ้ายซ้ายซ้ายหน้าซุปเปอร์เล็กครับ แข้งขวายกบังได้ครับยอดธง แล้วดูครับเดินเข้าไปยอดธงชิงออกก่อนเลยครับ
นี่แหละครับคือเสน่ห์ของมวยต่างศึกต่างสายอะครับ เจอกันกี่รอบก็สนุกเร้าใจครับ ผลักออกไปครับ โอ้คู่นี้นี่น่าเชื่อว่าไฟนี้น่าจะไม่ใช่ไฟสุดท้ายของทั้งคู่ครับโอ้ดูครับ แข้งเอาหมัดมาครับเดินมาเอาวงในขวาได้ตีได้ไหมครับพยายามจะตีครับแม่โอ้โหหักเททิ้งไปเลยครับ
โอ้โหมาโดนเกี่ยวลงไปลูกนี้นะครับเรียกว่าเสียรูปเสียทรงไปเหมือนกันแต่ก็ยังพยายามเดินเบียดเข้าหาตลอดซุปเปอร์เล็กไม่สน ยอดธงเองก็ดูว่าจะมั่นอกมั่นใจนะครับออกมาชกในเกมตั้งรับแล้วครับตอนนี้โอ้โหอาศัยจังหวะออกแข้งซ้ายวงในนี่คอยขวางคอยคาเอาไว้ครับ
พอล้มดอกนั้นไปนี่ทำให้เกมของซุปเปอร์เล็กนี่ยากเลยนะครับแต่ว่าเจ้าตัวก็คือคือคือยังไม่ไม่ไม่ยอมครับ โหหมัดก็มีหมัดโต้คืนเหมือนกันครับดูครับแม่ขยับขู่ด้วยครับยอดธงครับ แล้วยกกำปั้นบอกว่าขอสงบศึกเลยครับขออย่าศึกแต่ว่าซุปเปอร์เล็กพอไม่พอครับ ซุปเปอร์เล็กยังไม่พอครับ
ซุปเปอร์เล็กไม่สนนะครับก็พยายามจะขยับเข้าหาเหมือนกันทางทีมงานที่มุมนี้ก็บอกให้เดินให้เบียด แต่ว่าดูแล้วว่าเร่งออกอาวุธกันไปเยอะๆนี่ตอนนี้นี่เครื่องก็เริ่มล้าด้วยกันทั้งคู่แล้วครับ
แล้วก็เรียนย้ำนะครับ พรุ่งนี้เราก็เจอกันที่สนามมวยนานาชาติรังสิตเหมือนเดิมนะครับ ช่วงแรกก็ถ่ายทอดผ่านทางช่อง ทรู โฟร์ ยู นะครับกดหมายเลข ยี่สิบสี่ ครับ สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาครับ ส่วนช่วงที่สองครับ ก็ทาง Facebook Fanpage มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้า แล้วก็ YouTube ของเพชรยินดีครับ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีครับมวยคู่แรกในช่วงที่สองก็เริ่มออกสตาร์ทครับ อ่ะเหลืออีกสามสิบวิสุดท้ายนะครับคู่เอกในช่วงที่สองครับยอดธงสจโต้งปาจีนกับซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์ครับ
เนี่ยพอมวยฝีมือกับมวยฝีมือครับ คือนิดเดียวเนี่ย ก็เหมือนเป็นเป็นเป็นไกลเลยครับ แต่อรรถรสก่อนหน้านี้นี่ บีบหัวใจเลยนะครับ เหลี่ยมกับเหลี่ยมวัดกันครับ
ตอนนี้ดูว่าสถานการณ์บนเวทีนี่สงครามสงบไปแล้วนะครับ รอระฆังสิ้นยกสุดท้ายนี่ดังขึ้นเท่านั้นแหละครับ
แล้วก็เรียนย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ศึกเพชรยินดีทุกวันพฤหัสที่สนามมวยราชดำเนินแห่งนี้ครับ ประตูล็อกสามเปิดแล้วนะครับค่าดูห้าร้อยบาท ค่าตรวจ เอ ที เค สองร้อยนะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับ ได้ดูมวยแปดคู่ครับ เกมจบทุกอย่างจบนะครับเป็นเพื่อนร่วมอาชีพกันครับ เดี๋ยวรอดูการชูมืออย่างเป็นทางการนะครับกรรมการชุมพลอินตยศครับเดินรวบรวมใบให้คะแนนครับ แล้วก็ใบสุดท้ายครับชูไปที่มุมแดงครับยอดธงสจโต้งปาจีนครับเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์ไปได้
ออสเคโอครับพี่อาลีบาบาภูมิเอกชุมพรนะครับพร้อมกับทีมงานเพชรยินดีคืนนี้ราตรีสวัสดิ์